วันนั้นได้ดูกางเกงในสีแดงของน้องผู้กันก็ฝันดีอะ เมื่อวันนี้ได้จับก้นน้องผู้กัน ก็มีกำลังใจทำงานทั้งวันเลย เดี๋ยววันนี้ จะต้องแนบชิดนมของน้องผู้กันให้ได้เลย โอ้ยโอ้ย
พี่รู้ พี่รู้เป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมถึงมาล้มอยู่ที่พื้นแบบนี้ล่ะ
โอ้ย
สวัสดีครับพี่ลุ
สวัสดีครับแม็ก
เป็นไงบ้างครับพี่ลุวันนี้พี่ก็เข้ามาทำงานครบหนึ่งเดือนแล้วใช่ไหมครับ
ก็ดีนะครับแม็ก พี่อะชอบที่นี่มากๆเลย ต้องขอบคุณเจ้าของที่เขาให้โอกาสคนพิการเข้ามาทำงาน และที่สำคัญอะเพื่อนร่วมงานก็ไม่มีใครรังเกียจพี่เลย
จะรังเกียจได้ไงคะพี่รู้ คนพิการเนี่ยก็เป็นคนเหมือนกันนะคะ
เอาจริงๆนะพี่ เพราะมีพี่มาทำงานด้วยเนี่ย ทำให้ผมเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าคนเราจะพิการเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าหัวใจเข้มแข็งเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมาทำให้เรายอมแพ้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ถึงแม้พี่จะพิการมาตั้งแต่เด็ก ถึงขาพี่จะเดินไม่ได้ แต่พี่ก็สู้มาตลอด ที่สำคัญอะ มันอยู่ที่ใจ
คุยอะไรกันอยู่คะเนี่ย ดูท่าทางน่าสนุกเชียว
ไม่ได้นินทาแกอยู่กันแล้วกัน นี่มาสายแล้วทำเป็นเนียนนะ รีบๆทำงานเลย ฉันรอเอกสารของแกอยู่ นี่ผู้การ แกไม่เห็นเหรอว่าลิปสติกฉันอะมันกลิ้งไปทางนู้นแล้วอะแกมีน้ำใจช่วยเก็บให้หน่อยสิ
เออเออเดี๋ยวฉันเก็บให้นะเหมยเล็ก
พี่รู้ทำอะไรเหรอครับ
เออ พี่รู้สึกเหมือนมีอะไรติดอยู่ที่รองเท้าอะแม็ก แต่น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ทำงานเถอะ
แมลงมีพิษหรือเปล่าคะพี่ลุช่วงนี้ฝนตกอาจจะเป็นแมลงก็ได้นะคะ
เออ พี่รู้ถ้างั้นเดี๋ยวให้หมายเล็กดูให้ไหมคะว่ามันเป็นแมลงอะไร
เออไม่เป็นไรไม่มีอะไรแล้ว มันน่าจะเป็นมดแต่พี่เอาออกแล้ว ทำงานเถอะทำงานกันเถอะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเอายอดรวมทั้งหมดของ เดือนนี้มารวมกับเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพอได้ยอดรวม
เฮ้ยแม็ก นี่แกมาจับก้นฉันได้ไงเนี่ยแม็ก
ฉันเปล่านะผู้กัน ฉันยืนคุยงานอยู่กับแกฉันจะไปทำแบบนั้นได้ยังไง อีกอย่างนึงอ่ะฉันจะไปจับก้นแกทำไม เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะ
นี่ ผู้กันคิดว่าพี่เป็นคนจับก้นผู้กันงั้นเหรอ ธรรมดา พี่เป็นคนพิการชีวิตก็น่าสมเพชอยู่แล้ว พี่ไม่กล้าทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ ใช่สิ ยังไงคนพิการก็เป็นแพะรับบาปอยู่แล้ว งั้นพี่ ยอมรับผิดเองก็ได้
แกทำแบบนี้ได้ยังไงแม็ก ฉันว่าแกนั่นแหละที่เป็นคนจับก้นฉัน พี่รู้เขาเป็นคนพิการลำพังให้เขาลุกขึ้นมาเดินอ่ะเขายังทำไม่ได้เลย
แต่ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะผู้กัน
ถ้าแกไม่ได้ทำแล้วผีบ้าผีบอที่ไหนมันจะมาจับก้นฉันล่ะแม็ก อย่าบอกนะว่าแกจะโยนความผิดให้กับคนพิการอ่ะ
นี่ผู้การ แกเสียงดังอะไรของแกเนี่ย
ก็แม็กมาจับก้นฉันแล้วไม่ยอมรับอะเมเล็ก พี่รู้เขาเป็นคนพิการอ่ะเขาจะลุกมาจับก้นฉันได้ยังไง
ใช่ใช่ พี่ไม่ได้เป็นคนจับก้นผู้กันจริงๆนะ
แม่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 ผู้การแกอย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลยแกคิดว่าก้นของตัวเองเนี่ยมันน่าจับน่าบีบมากเลยหรือไงผู้ชายในออฟฟิศถึงต้องพิศวาสแก <laughs> แต่ถ้ามีคนจับก้นของแกมันก็ไม่แปลกหรอก ก็แกดูแกแต่งตัวซะขนาดเนี้ยผู้ชายก็คิดว่าแกอ่อยแล้ว
นี่ฉันโดนลวนลามอยู่นะเมเล็ก แกควรที่จะเข้าใจผู้หญิงด้วยกันบ้างสิ
<laughs> ไม่รู้สิแกไม่โดนข่มขืนเนี่ยก็บุญหัวแกแค่ไหนแล้วแต่งตัวเหมือนผู้หญิงกลางคืนซะขนาดนี้
ผู้กัน
ไม่เป็นไรนะคะพี่รู้ก็แค่คนหลงตัวเองคนนึงแค่นั้นเอง
วันนั้นได้ดูกางเกงในสีแดงของน้องผู้กันก็ฝันดีอะ เมื่อวันนี้ได้จับก้นน้องผู้กัน ก็มีกำลังใจทำงานทั้งวันเลย เดี๋ยววันนี้ จะต้องแนบชิดนมของน้องผู้กันให้ได้เลย โอ้ยโอ้ย
พี่รู้ พี่รู้เป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมถึงมาล้มอยู่ที่พื้นแบบนี้ล่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยพอดีพี่เลื่อนรถออกมารถมันลื่นพี่ก็เลยล้มอ่ะโอ้ยพู่กันโอ้ยโอ้ย
ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วย
ในที่สุดก็ได้ใกล้ชิดหน้าอกของน้องพู่กันแล้ว แกล้งเป็นคนพิการนี่มันดีจริงๆเลยเว้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะผู้กัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม็กช่วยหน่อยสิพอดีพี่รู้ล้มอ่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
พี่รู้ เดี๋ยวพี่รู้ขึ้นไปนั่งพักข้างบนก่อนนะพี่
ขอบใจไหมโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ขาโอ้ขาโอ้ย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  ขอบใจนะแม็ก โถ่เว้ยไอ้แม็กมาขัดจังหวะเลยตอนนี้วะ โอ้ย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  อืม
พี่รู้ เดี๋ยวพี่รู้รออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวผู้กันไปเอายามาทาให้
ขอบใจพวกกันมากนะ เออ แม็กพี่ไม่เป็นไรแล้ว แม็กกลับบ้านเถอะ
ผมทิ้งโอกาสแบบนี้ไปไม่ได้หรอกพี่รู้ ผมเนี่ย หาโอกาสอยู่กับพี่รู้สองต่อสองมาตลอดเลยนะ คือเอาจริงๆเนี่ย ผมก็แอบชอบพี่รู้มาตั้งแต่วันแรกที่พี่เข้ามาทำงานที่นี่แล้วนะ
หมายความว่ายังไง หรือว่า แม็กเป็น
ชื่อในวงการของผมเนี่ย
เออ
ก็คือแม็กกี้ ผมรู้นะ ว่าที่ผ่านมาพี่รู้เนี่ย แอบลวนลามผู้กัน แม็กเนี่ย คิดน้อยใจมาตลอดเลยนะ อยากให้พี่รู้เนี่ย ลวนลามแม็กกี้บ้างจัง เป็นของแม็กกี้นะพี่รู้
เฮ้ยนี่เสียงดังอะไรกันอะ
เฮ้ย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  เหมือนเล็กเหมือนเล็ก เหมือนเล็กช่วยพี่ด้วยไอ้แม็กอะมันจะข่มขืนพี่
นี่พี่รู้เดินได้เหรอคะเนี่ย พี่รู้ไม่ได้พิการเหรอคะ
เอาความน่าสงสารมาใช้ในทางที่ผิดๆ หลอกคนอื่นว่าพิการเพื่อตอบสนองตัณหาของตัวเอง นี่ถ้าไม่ได้แผนของแม็ก ฉันก็คงไม่รู้หรอกว่าบริษัทนี้มีคนโรคจิตแบบนี้อยู่ด้วยอะ
เดี๋ยวก่อนสิผู้กัน
นี่แกจะอะไรอีกแม็ก
ฉันพูดจริงๆนะว่าฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้เป็นคนจับก้นแก นี่ฉันสาบานเลยว่าพี่รู้เนี่ยเป็นคนจับก้นแก
แม็ก นี่แกจะโยนความผิดให้พี่รู้อีกเหรอ พี่รู้เขาพิการนะแม็กแกก็เห็นน่ะ แค่ชีวิตเขาเป็นคนพิการน่ะแค่นี้มันก็น่าสงสารมากพออยู่แล้วนี่แกยังจะกล้าไปใส่ร้ายเขาอีกเหรอแม็ก
แล้วถ้าฉันพิสูจน์ให้แกเห็นได้ล่ะ ว่าพี่รู้เป็นคนลวนลามแกจริงๆเนี่ย ตอนที่แกก้มลงเก็บปากกาเนี่ย ฉันเห็นพี่รู้แอบมองใต้กระโปรงแก
นี่แกหมายความว่าไงอะแม็ก
แกเชื่อใจฉัน แล้วฉันจะพิสูจน์ให้แกเห็นนะผู้กัน
แกจะพิสูจน์ยังไงแม็ก
หนามยอกเนี่ย ก็ต้องเอาหนามบ่งสิผู้กัน วันนั้นเนี่ย ก็แอบดูใต้กระโปรงผู้กัน เมื่อวานก็จับก้นผู้กัน วันนี้ยังมาหลอกอยู่ใกล้หน้าอกผู้กันอีกเหรอ
ฉันไม่ได้ทำนะ มานี่เอาเปล่าฉันมา
นั่งดมของพวกนี้ทุกพักกลางวันเนี่ยยังไม่ยอมรับอีกเหรอว่าตัวเองโรคจิตอะ แกล้งเดินไม่ได้เพื่อจะมาลวนลามคนอื่นแบบเนี้ยคิดได้ไงวะ
นี่ไอ้โรคจิตแกทำแบบนี้ตลอดเลยงั้นเหรอ
ในเมื่อแกอยากลวนลามฉันมาก งั้นเชิญแกไปลวนลามสาวๆในคุกได้เลย ตอนนี้ตำรวจก็มาถึงข้างล่างแล้ว แม็กแกเอาไอ้โรคจิตนี่ลงไปข้างล่างได้เลย
คนสารเลวแบบแก ไปนอนโรคจิตในคุกนู่น เอาความน่าสงสารมาสนองตัณหาตัวเองไอ้ทุเรศ ไป
ฉันไม่ได้ทำนะเปล่าฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำนะปล่อยฉัน
ผู้การฉันขอโทษแกนะที่เข้าใจแกผิดอะแล้วก็พูดอะไรแบบนั้นกับแกด้วยฉันเห็นว่าพี่รู้เขาเป็นคนพิการอะก็เห็นว่ามันน่าสงสารดีไม่คิดว่าจะเป็นคนโรคจิตแบบนี้เลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกเมเล็ก ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันว่าพี่รู้เขาจะเป็นคนแบบนั้นอะ คนเราเนี่ยรู้หน้าแล้วก็ไม่รู้ใจจริงๆเลย เสียแรงที่ฉันอุตส่าห์เห็นใจแล้วก็สงสารพี่รู้เขาอะ ไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลยจริงๆ